สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องงานเกษตรค่ะ โดยครูสุพัตตา หรือ Kru MuMah ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่ออธิบายความหมายของงานเกษตรได้ถูกต้อง สิ่งที่เด็กๆจะได้จากวิดีโอนี้ ความหมายและความสำคัญ ประเภทของงานเกษตร การนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์ การดูแลรักษาพืช ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียน เรามาดูนิทานเรื่องเทพเสินหนง บิดาแห่งการเกษตรค่ะ
เราจะไปฟังเรื่องเทพเสินหนง บิดาแห่งการเกษตรกันครับ น้องๆอยากฟังกันหรือยังครับ ถ้าอยากฟังแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ พ่อครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ ไม่ได้ทำอะไร มีอะไรเหรอวิน พ่อครับ รู้จักตำนานของเทพเสินหนงหรือเปล่าครับ รู้จักสิลูก คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง ถ้าอย่างนั้นพ่อช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ ตั้งใจฟังดีๆล่ะ มนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ไม่รู้จักทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ พวกเขารู้จักแต่วิธีการหาอาหารมาประทังชีวิตอย่างง่ายๆ เช่น การล่าสัตว์ป่า เมื่อล่าสัตว์ป่ามาได้ พวกเขานำเนื้อสัตว์เหล่านั้นมากินดิบๆ ชีวิตความเป็นอยู่ในยุคนั้นจึงลำบากแร้นแค้นมาก มนุษย์มักจะประสบกับความอดอยากหิวโหยเป็นประจำ ต่อมาเทพสนงถือกำเนิดขึ้นบนโลกมนุษย์ เขานำใบไม้ใบหญ้าและเปลือกไม้ต่างๆ มาฟั่นเป็นเชือกที่แข็งแรงมากเส้นหนึ่ง และใช้เชือกเส้นนั้นเป็นแส้ เขาหวดแส้ไปตามพื้นดินเพื่อโกยต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดมากองรวมกัน จากนั้นก็ชิมดูว่าต้นไม้ใบหญ้าชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนกินไม่ได้ ในที่สุดเทพเสินหนงก็เลือกธัญพืชได้ห้าชนิดคือ ข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวฟ่าง ถั่วต่างๆ แล้วเขาก็เรียกชาวบ้านมาประชุมและสอนให้ชาวบ้านรู้จักทำการเพาะปลูก แยกแยะว่าพืชชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนกินไม่ได้ หลังจากที่เทพเสินหนงสอนชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝนก็ตกลงมาห่าใหญ่ ชาวบ้านรีบนำเมล็ดพืชเหล่านั้นไปปลูกตามวิธีการที่เสินหนงสอนไว้ หลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์พืชได้หลายวัน ฝนก็ไม่ตกอีกเลย ต้นกล้ากำลังจะแห้งตาย ชาวบ้านจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเทพเสินหนง เทพเสินหนงถือแส้วิเศษไว้ในมือ แล้วหวดแส้ไปบนพื้นดิน บนพื้นดินก็ปรากฏบ่อน้ำใสๆขึ้นหลายบ่อ น้ำเหล่านั้นไหลเข้าไปในท้องนาหล่อเลี้ยงต้นกล้าให้เจริญงอกงาม ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว รวงข้าวสุกเหลืองอร่ามทั่วท้องทุ่ง ขณะนั้นเองก็มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งออกมาอาละวาดตามท้องไร่ท้องนา เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ กำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆคนใดอยากพักกับกิจกรรมสนุกๆ สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของเทพเสินหนงกันต่อนะครับ เทพเสินหนงเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้เข้า ก็ทราบทันทีว่ามันคือปีศาจควายที่หนีลงมาจากสวรรค์ เทพเสินหนงใช้แส้วิเศษไล่หวดปีศาจควายเป็นการใหญ่ ปีศาจควายตกใจกลัวจนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน มันหนีพลางกัดกินธัญพืชไปพลาง ขณะที่มันกำลังกัดต้นข้าวเกาเหลียงอยู่นั่นเอง เทพเสินหนงก็ไล่มาทัน พร้อมกับใช้แส้หวดปากของปีศาจควายจนเลือดไหลทะลัก ในเวลาต่อมาต้นข้าวเกาเหลียงจึงมีสีแดง ปีศาจควายยังไม่สิ้นพยศ มันวิ่งเข้าไปในไร่ข้าวกัดกินต้นข้าวเป็นการใหญ่ มันวิ่งหนีออกจากไร่ข้าวเข้าไปในไร่ถั่ว เทพเสินหนงไล่ตามมาอีก ใช้แส้หวดปีศาจควายดัง เพี้ยเพี้ย ฟันบนของเจ้าปีศาจควายถูกแส้หวดจนหลุดร่วงออกมาหมด มันเจ็บปวดมาก ร้องมอ มอ และไม่กล้ากัดกินธัญพืชอีกเลย เทพเสินหนงจับปีศาจควายเอาไว้ แล้วใช้เชือกสนตะพายจมูกของมัน แล้วสั่งสอนปีศาจควายว่า นับแต่นี้ต่อไป เจ้าจงอยู่บนโลกมนุษย์ช่วยมนุษย์ไถนาเถิด อย่าเกเรอีก ไม่เช่นนั้นข้าจะเฆี่ยนตีเจ้าให้ตายเสีย ปีศาจควายมองดูแส้ด้วยความหวาดกลัว แล้วกล่าวอย่างไม่เต็มใจว่าก็ได้ แต่ว่าบนโลกมนุษย์นี้มียุงมีแมลงชุมมาก ข้าทนไม่ไหวดอก เทพเสินหนงกล่าวว่าไม่เป็นไร ข้าจะให้แส้วิเศษไว้ปัดแมลงแก่เจ้าอันหนึ่ง นับแต่นั้นมาควายจึงมีหางคล้ายแส้ และมันจะใช้หางของมันปัดแมลงที่มารบกวนมัน มนุษย์รู้สึกขอบคุณเทพเสินหนงมากที่สอนให้พวกตนรู้จักเพาะปลูก ทำให้ไม่ต้องประสบกับความอดอยากหิวโหยอีกต่อไป ดังนั้นจึงยกย่องให้เทพเสินหนงเป็นเทพปรมาจารย์แห่งการเกษตร เป็นยังไงบ้างวิน ได้ฟังตำนานของเทพเสินหนงแล้วเป็นยังไงบ้าง ท่านสุดยอดมากเลยครับพ่อ แถมยังได้ข้อคิดดีๆอีกมากมายด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานเรื่องเทพเสินหนง เทพเสินหนงเป็นเทวดาในศาสนาพื้นบ้านจีน และโบราณยังเชื่ออีกว่าเทพเสินหนงไม่เพียงแต่สอนชาวจีนเพาะปลูกเท่านั้น เขายังสอนชาวจีนใช้ยาสมุนไพร ทั้งยังเชื่ออีกว่าเขาคิดค้นหลายสิ่ง เช่น จอบ คันไถ ขวาน บ่อน้ำ ชลประทาน การรักษาอายุเมล็ดพันธุ์พืช โดยใช้ปัสสาวะม้าต้มสุก ตลาดนัดวันหยุดสุดสัปดาห์ ขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และปฏิทินจีน ตลอดจนพัฒนาการปรับปรุงความรู้ ความเข้าใจทางการแพทย์ เช่น การจับชีพจร การฝังเข็ม และการรมยา รวมไปถึงก่อตั้งพิธีกรรมเกี่ยวกับฤดูเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ งานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชและสัตว์เพื่อนำพืชและสัตว์มาใช้ประโยชน์ ความสำคัญของงานเกษตร มนุษย์ใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิตมาตั้งแต่อดีต เช่น การปลูกพืชเป็นอาหาร การเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร การใช้แรงงานกระบือไถนา การใช้แรงงานลากรถ งานเกษตรแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ดังนี้ หนึ่ง การเพาะปลูก เช่น การปลูกผักสวนครัว การปลูกข้าว การปลูกพืชไร่ เป็น สอง การเลี้ยงสัตว์ เช่น การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงวัว เป็นต้น สาม การประมง เป็นการเกษตรที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา การเกษตรแบบผสมผสาน เป็นการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ร่วมกัน โดยให้พึ่งพาอาศัยกัน เช่น การเลี้ยงเป็ดบนบ่อปลา ปลาจะได้กินมูลเป็ดเป็นอาหาร เป็นต้น งานเกษตรแต่ละประเภทได้ผลผลิตที่แตกต่างกัน ดังนี้ การเลี้ยงไก่ สิ่งที่ได้ เนื้อไก่ และไข่ไก่ค่ะ การปลูกผักสวนครัว สิ่งที่ได้ ผักแต่ละชนิดค่ะ การเลี้ยงปลา สิ่งที่ได้ เนื้อปลาค่ะ การปลูกต้นกล้วย สิ่งที่ได้ กล้วย และใบตองค่ะ สรุปนะคะ งานเกษตรก็คือ การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ให้เด็กๆตอบคำถามลงในสมุดการงานนะคะ ถ้าไม่มีสมุดการงาน ให้เขียนลงกระดาษ แล้วถ่ายรูปให้กับครูประจำชั้น เพื่อให้ครูประจำชั้นส่งให้กับคุณครูประจำวิชาค่ะ ข้อที่หนึ่ง กล้วยสุกเป็นผลผลิตจากงานเกษตรแบบใด ข้อที่สอง ถ้านักเรียนเลี้ยงไก่จะได้ผลผลิตใด และข้อที่สาม ให้นักเรียนบอกชื่อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์มาสองชื่อค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนถ้าตั้งใจดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมาทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ถ้าสงสัยคลิปส่วนใดให้เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้ววันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ